ช่วงนี้ฝนตก อย่าเดินตากฝนนะ เดี๋ยวฟ้ามันจะผ่าเอา โกหกกูเยอะ
โอ้ยมื้อนี้คือฝนสิตกนี่วะ
สิหาไปซื้อของ
ฝนตก
เกิบข่อยไปใส่
ตกกระจายมึงแล้วกูจะไปรู้จักเจ้
เกิบข่อยไปใส่
ฝนที่ตกมึกมา เมื่อมาเลย ไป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 
เกิบข่อยหลายบาทด้วยนี่ไปใส่นี่
ถึงจะบ้านไกลแต่ก็มีคนมาเก็บขยะเด้อ บอกให้ส่วนนะ นี่เราเสียค่าบริการให้เพิ่นเพิ่นก็มาเก็บขยะให้เด้อเพื่อนๆจ้า บ้านอยู่นอกทุ่งก็จริงแต่ว่าบริการของเพิ่น ก็มาฮอดซุมหมู่ข้อยอยู่เด้อนี่บ้านข้อยเป็นบ้านสวน บ้านสวนป่ายางเด้อ บ้านสวนป่ายาง บรรยากาศฟินเวอร์ ก็สิออกแบบคล้ายๆแบบ ให้มันเหมือนรีสอร์ทที่สุดอะ เออ มันจะได้ดูแล้วเวลามาพักผ่อนนะเพื่อนเจ้า เวลามาพักผ่อนมันก็สิดูแบบ ให้ได้ feel รีสอร์ทเนาะ เออ มันสิบ่ติดไผอันนี้ศาลพระภูมิเด้อนี่ศาลพระภูมิก็สิตั้งอยู่มุมนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ บ้านข้อย บ้านสวนที่ข้อยมาพักอยู่อะเนาะ สร้างไว้ตั้งโดนแล้วซุมหมู่เจ้า สร้างแต่ปีห้าหกอะ มันก็เลยจะเป็นทรงแบบหลังคาแบบเก่าอยู่เนาะ เออ หลังคาแบบเก่าอยู่ เพราะว่าสมัยใหม่นี่เขาสิเป็นโมเดิร์นหมดแล้วแหละ แต่ว่าข้อยยังทรงแบบอนุรักษ์แบบเก่าๆอยู่ เพราะว่าข้อยสร้างโดนแล้วเด้ เพียงแต่ข้อยมาเวทใหม่นี่ข้อย ตอนนั้นหน้าบ้านข้อยก็ มันก็พังหน่อยอะ ช่วงที่ข้อยมาถ่ายตอนนั้นเห็นไหม แล้วข้อยก็เริ่ม อ่า มาทำใหม่ข้างหน้าให้มันดูสวยงามเนาะ ให้มันดูแบบว่าไม่เก่าบ้านถ้าเราไม่ทำ ไม่ ไม่ดูแลเขามันก็จะเก่าเนาะ อันนี้สิบ สิบกว่าปีแล้วมั้งนี่บ้านหลังนี้ข้อยสร้างนะ ตั้งแต่โดนๆบนซุมเจ้า สุดยอดมากบรรยากาศ ทำมาให้ทุกคนชมจ้า
ไปใส่มา มาเลยนะนะดูตีนะ เข้าบ้านเลย ไปไล่เขามามึงดูน่ะนะ โอ้เจ้าทินนี่ เข้าคอกเลย เข้าบ้านเลย หันมีความผิดน่ะ มีความผิดแล่นเข้าคอกแล้วก็ มึงนี่รู้ดีนัก เดี๋ยวแต่แปรติตีมึงได้นี่ ลบไว้เป็นหยังวะ